ถึงแม้ว่าโลกของเราจะก้าวหน้าไปขนาดไหนก็ตาม แต่ก็ยังคงหนีไม่พ้นเรื่องราวสิ่งลี้ลับที่เหนือธรรมชาติได้อยู่ดีครับ และยิ่งถ้าหากเป็นประเทศที่มีความศรัทธา นับถือเรื่องเทพเจ้ากันอย่างประเทศอินเดียแล้วล่ะก็ คงจะไม่อาจปฏิเสธได้เลยครับ ว่าเรื่องของสิ่งลี้ลับเหล่านี้ จะหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตพวกเขาไปแล้ว เมืองโบราณต้องสาป Bhangarh ที่ว่ากันว่าเป็นเมืองโบราณที่น่ากลัวที่สุดในประเทศอินเดีย ที่ซึ่งแม้แต่ทางการ ก็ยังต้องปักป้ายเตือนไว้ว่า ที่นี่ ควรจะมาในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น และควรจะกลับออกไปก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน โดยสถานที่แห่งนี้ เดิมคือป้อมปราการขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 17 จึงมีตำนานเล่าขานกันอย่างมากมาย เช่นตำนานแรกเล่าว่า เดิมทีเมืองแห่งนี้ มีผู้คนอาศัยเป็นจำนวนมาก แต่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้ คือพ่อมดมนต์ดำรายหนึ่ง ตกหลุมรักกับเจ้าหญิงบุตรสาวผู้ครองปราสาทในเมืองแห่งนี้ จึงพยายามหาหนทางต่างๆ เพื่อหวังจะแต่งงานกับเจ้าหญิง จนอยู่มาวันหนึ่ง พ่อมดได้ทำยาเสน่ห์ใส่ในเครื่องสำอาง เพื่อมอบให้กับเจ้าหญิง โดยหวังที่จะให้เจ้าหญิงตกหลุมรักในตัวของเขา แต่ด้วยกลิ่นที่ไม่เหมือนกับเครื่องสำอางทั่วไป เจ้าหญิงจึงรู้ว่ามันเป็นมนต์ดำ จึงได้รับสั่งให้ทหารไปจับตัวพ่อมดมาลงโทษ โดยการใช้ก้อนหินขนาดใหญ่ทับจนตาย แต่ลมหายใจสุดท้ายก่อนที่พ่อมดจะตายนั้น เขาได้เอ่ยคำสาปแช่งเจ้าหญิง และคนในเมือง Bhangarh ว่า ขอให้พบแต่ความโชคร้าย และสาปแช่งให้ป้อมปราการแห่งนี้ ถูกทำลายในเร็ววัน ซึ่งในเวลาต่อมาเพียงไม่นาน ป้อมปราการแห่งนี้ ก็ถูกลุกลานจากเมืองรอบๆ ซึ่งสมาชิกในตระกูลผู้ครองเมืองเสียชีวิตหมด รวมไปถึงตัวของเจ้าหญิง และประชาชนอีกมากถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงาน จึงไม่มีใครอยู่ในปราสาทดังกล่าวนับตั้งแต่วันนั้น ชาวบ้านเมืองรอบๆเชื่อว่า ดวงวิญญาณของเจ้าหญิง ถูกจองจำอยู่ในปราสาทดังกล่าว ซึ่งตามคำบอกเล่าของผู้ที่พบเห็นว่า เห็นผู้หญิงเดินวนเวียนอยู่ในปราสาทยามพระอาทิตย์ตกดิน ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องสุดสยองของผู้หญิง และเสียงดนตรีการละเล่นที่ดังมาจากภายใน รวมถึงกลิ่นแปลกๆ คล้ายกับน้ำหอมทั่วบริเวณ ทั้งๆที่บริเวณดังกล่าว ได้กันคนออกจากพื้นที่ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน จนกลายเป็นเรื่องเล่าต่อมาว่า ใครก็ตามที่มาพักค้างคืนในปราสาทแห่งนี้ จะไม่มีชีวิตรอดไปถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ว่ากันว่า ผีดุมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกนั่นเองครับ หากคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ ให้กับคนรอบข้างของคุณนะครับ แชร์เลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามรอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ